แจกกันที่กัน
ได้ปลาร้าเพิ่นได้ได้ปลาร้ามาสามโล
แม่ว่าแม่เพิ่งนึกออกเอ้าไม่ได้ฝากตังค์ซื้อปลาร้า
เลือกฝากตังค์ให้เงี้ยแต่งซื้อปลาร้าเนาะพุ่นนะ
ซื้อแล้วไปแล้วมันมีแค่นั้นมันมีอีกเจ้าหนึ่งมันดำ
อ่า อีจอน่ะอย่าไปเอาเอาอีจอแรกที่เราเคยซื้อ
ที่บันไดก็ไปยิ่งอ่ะขายเจ้านั่น
เออนั่นแหละอีจอนั่นแหละ
นั่นแหละ มันเขาถือเต็มแบ่งกันเอา
เข้าใจไหมปลาร้าจอได้อร่อยเขาซื้อเจ้านั่นเจ้าได้บ่อร่อยเขาก็ซื้อ
ตั้งประจองเสียที่เขาเจ้าเดินไปหมดคนละนะ
ถ้าพระรานออกก็ก็ปกติ
ก็เลยเอาถุงนึงสองถุงเออ
จดจดไปเลย
มันโหลดคนละถุงจริงเฮา ก็เอาข้าวเมานำมากินคนผัวกับเมีย
แม่ถามแม่แม่รู้จักไหมแม่ว่าบ่รู้จักนะ
จอเลียด เป็นผัวเมีย บ่ฮู้ชื่อจำชื่อบ่ได้คนบ้านเฮาเนี่ยแต่เขาฮู้จักกันอีอีจุดก่อนแล้วก็ว่าก็มาพวกกันมองจอเลียด
ถ้าคนอื่นมันตอกไปแล้วมันที่สามแชร์ก็ตกไปเท่าไหร่แล้วเอาเอาแม่นเดียว
ห้าร้อย ต่อเที่ยว
เราเที่ยวนั่งต่อ คิดนั่นดอก เราจะเที่ยวก็ได้ดอกอยู่นี่
ค่าคิดห้าร้อยก็โตใครตัวมันกินข้าวแล้วกินของใครของมัน <laughs> นั่นน่ะเตี่ย <laughs> แต่ก็ให้กินคือเก่าแหละ
อ๋อน้องมาเด็กนี่นะ
แม่น คิดว่าอีสุนันไปโคราช ยังได้กินข้าวกินอิ่มเนาะ พันหนึ่งแม่นบ่
พี่ทอดก็ว่าเขาไปยังผิดอ่ะ
อืม
พ่อเขาไป คือก็เขาข้างหลัง
น้ำเขาก็มี เขากินข้าวแล้วเขาก็ไปกินน้ำจะลุก บ่ได้แล้วเสีย
ทำไมอยู่ในกล่องมันขาวจังวะ
ไหน
ทำไมอยู่ในกล่องมันขาวจัง ไปอยู่ในป่ากล้วยแม่งคือดำแท้
ไป
แสงแดดเนาะ
ซื้อหนักแก้วมานำแก้วให้
ไป แก้ว
โอ้ ลืมไป อย่ามีอีกนะ